สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังอันสิแจ่วกระปูพี่น้อง แจ่วกระปูหน้าเนาะ ตอนนี้กำลังแกะอ่องออก เอาแต่หมองอันนี้มันนะพี่น้องหมองเอิกมันนะแจ่วกระปูเนาะ แจ่วกระปูกินกับอันลวกผักกาดซ้อมพี่น้องผักกาดก็ยังบ่ทันลวกเนาะกำลังค้างน้ำน้ำกำลังฟดแล้วแหละ ตั้งกล้องอยู่ไกลเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันคนถือกล้องให้เด้ มันมันได้พี่น้องกระปูนะ มีแต่น้ำมันเหลืองหอยอยู่ นี่เนาะให้เบิ่งนี่เห็นบ่พี่น้อง
อ่องกระปู
บ่แม่นบ่แม่นอ่องอันนี้เอิก ยังหอนอยู่ นี่พี่น้องแกะให้เบิ่ง อันนี้กระปูเนาะเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ มันมันจะสิเอาอยู่บ่อองกระปูจ้ะนี่
มันบ่
อืม
จังสี่ต้องใส่น้ำน้อยๆถ้าปนแล้วเขาเอาน้ำมันใส่น้ำเลยเนาะ
ไม่ใช่
เออ
ลวกไข่เฮาแน่ ลวกเอาเลยดอกปะ
ลวกอีกใส่ผักยัง
ยังใส่รสน้ำหอนนะ หอนนะอยู่เนี่ย
ใส่ก็ลวก นะ
ขาเบิ่งเด้อออกมาสิเป็นจังได
เป็นกระปูแล้วเนาะ
เป็นแจ่วกระปูติ
เออ ว่าใส่น้ำหน่อยกัน
ตอนนี้ผักกำลังลงไปแล้วโอ้บ่พอบ่
เออ น้ำหน่อย
ตอนนี้ป้า ป้าเรากำลังลวกผักแล้วพี่น้องเนี่ยน้ำน้อยเพิ่นเนาะ ฮ้อน
น้ำก็ท่วมพักครับ
<laughs> ช่วงนี้ฝนบ่ตก
เออ
น้ำมันแห้ง
เออ
เข้าใจบ่
ผักหน่อยน้ำลงเหลงแล้วกัน เป็นชิ้นหอนด้วยนะ พอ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 ใส่เกลือยังเนี่ย
ใส่แล้ว
มา
มาเมื่อบานบ่ได้กินปานนี้เด้อกับปูบ้านผู้อื่นคือยังได้ปะ
บอก อยู่บ้านบ่มีนะ
ไปหาขุดเพื่อสิได้อันนี้ขุดด้วยว่าเฮ็ดจังไดเอามา
คุดนะเนาะ
มา บางหลายๆหนึ่งพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนที่เราอั่น ใส่ถุง
เอาถุงมาเลี้ยงไว้ที่ละกระทายให้เบิ่ง
อืมเป็นฟีดเมียเลยเนาะ
อืม
ไปขุดได้หลายปานนี้บ่ โอ้ my god บักหลายๆหนึ่งได้พี่น้อง ประมาณสองโลสามโลนี่เนาะ
อืม
ประมาณสองโลกว่านี่แหละพี่น้อง
พี่สาวเขาไปขุดมาไว้
แล้วก็เขียนว่าฝากให้แม่ใหม่ไผซื้อใหม่ เจ้า เจียวแล้วก็กินกับลวกผักมีกับขนมจีนน้ำกินกับขนมจีนก็ได้นะ มันแห้งอันนี้เลยนี่
คันมาสดๆเนาะ
อืม
อันนี้มันเอาลงมาแล้วมันเอามาบ่ได้สดเพราะว่ามันไกล
เพิ่นเอามาบ่แม่นว่ามันมันสดได้พี่น้องกระปูนะเพิ่นอันนึ่งมานึ่งแล้วก็ใส่ถุงมา หลายเติบ
ก็ต้องหนึ่งมา หนึ่งจังสั่นมันก็ตายตายมันก็กินบ่
อืม ตายมันก็สิเน่าซื่อแล้วนี่
อืม เลยเขาหนึ่งมาให้
โอเค เอิกกระปูเด้อพี่น้องตอนนี้น้ำกำลังสิตำอันนี้ก็เป็นอ่องมันเนาะ อ่องก็นี่มันๆเด้อพี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำมันเห็นบ่ เดี๋ยวเราตำแดกแล้วก็สิเอาน้ำตัวนี้นะมาใส่เนาะพี่น้องมันก็สิมีน้ำ พอแบบ ซุ่มๆชื้นๆหั้นนะ ตำแล้ว พี่น้องตอนนี้ข่อยแจ่วกระปูแล้วแล้วเด้อเบิ่งนะพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่บ่นี่เหลืองห่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อเห็นหน้าตาแบบสิเฮ็ดกินแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง แซ่บขนาดผักเฮาก็ใกล้สิสุกแล้วแหละพี่น้องนี่ผักกาดดอกเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันบัดนี้ เมนูเฮามื้อนี้ก็มี ลวกผักกาดซ้อมเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักกาดซ้อมอยู่ประเทศไทยก็เอิ้นผักกวางตุ้งแล้วก็ป่นกะปูหรือว่าแจ่วกะปูหรือว่าน้ำพริกปลาทูเอ้ยบ่แม่นน้ำพริกกะปูเนาะถ้าประเทศไทยเขาเจ้าก็สิเอิ้นน้ำพริกกะปูเนาะพี่น้องแซ่บเด้อพี่น้องเพราะว่าปูมันมันมันยามนี้ก็เป็นยามแล้งเนาะปูก็ได้มาจากอีสานพู้นแหละพี่น้องเอ้ยมาจากบุรีรัมย์นี่ อันนี้ก็เป็นอ่องกะปูที่อั่นข้อยแกะออกเด้อพี่น้อง จ้ำกินกับข้าวเหนียวแซ่บเด้อพี่น้อง โอเคเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องตอนนี้ก๋วยแจ่วกะปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง หอมมันอร่อยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแจ่วกะปูแบบบ้านเฮาเด้อพี่น้องกะปูยามแล้งเนาะมันก็สิมันแหน่ลวกผักก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ กินข้าวแลงพี่น้องกินข้าวกับแจ่วกะปูแล้วก็มี ผัก ผักกาดซ้อมลวกเนาะพี่น้องแล้วก็มีผัก อิหยังก็เนาะขมๆน่ะพี่น้อง ข้อยลืมชื่อเพิ่น ไผจื่อได้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อน้ำลืมมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆอืมแจ่วกะปูพี่น้องอืม เหลืองห่วยๆอยู่ แซ่บ กะปูมันๆ บ่าเราคุยโทรศัพท์พี่น้องเราให้ข้อยกินก่อน อืม แซ่บพี่น้องอืม อืม ผักมันหวาน <laughs> มันแก่ อืมเรื่องไม่เบิ่งเขาเนาะ ข้าวเจ้า ข้าวสวยเนาะ อืม คมๆหันเด้ผักกระเดาเออผักกระเดา กินลงเนาะ อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ฮัลโหล โอเคพี่น้องตอนนี้น้ำก็กินข้าวอิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องแจ่วกระปูกินกับลวกผัก กาดดอกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้น้ำกะสิขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็โดนๆมีคลิปเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอย่างไรก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมให้กำลังใจน้ำคือเก่าเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเนาะ จุ๊บจุ๊บ กินข้าวกับแจ่วกับปูแล้วแล้วก็มากิน ส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อกินผลไม้ล้างปากเนาะ ส้มมะเกี้ยงพี่น้องเลยข่อยซื้อมา พวกมังแรงนี่แหละพี่น้องไปซื้ออันนั้นแนวกินอยู่อยู่รถ ขายกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นมันงามดีเห็นเป็นตาหวานหั้นนะพี่น้องน้ำก็เลยซื้อมาโลหนึ่งสี่สิบบาทพี่น้องเป็นเงินลาวก็ประมาณสิบพันสิบสองพันนี่แหละถ้าเงินขึ้นก็ประมาณสิบสองพันกีบเนาะ นี่พี่น้องมีกล้วยนำเนาะกล้วยของปลาเลื่อนพี่น้องแล้วซื้อมาแต่ตลาดส้ม สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกแปดสิบหน่วย สิบหน่วยขอยคิดไปแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง ล้างปากนะจ๊ะทุกคน นี่เนาะ